เกาก้นใหญ่เลย ดูเกาก้นใหญ่เลย
คนหาเพื่อนเพื่อนไม่เจอมันเสียใจละสิ
ไป ฮิปโป โปโป
ครับผม
โปใหญ่เลยครับ
ฮิปโปสบายเลยเห็นไหมครับฉลามเห็นไหม
ว่าอย่ากินอย่ากิน
ไม่ได้
เขาให้ช้างกิน
นู่นแม่กับฉลามจะเลี้ยงช้างแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อุ้ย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 เขาตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมอะลูก
รีบหนีเร็วรีบหนีเร็วสิงโตจะตื่นแล้ว เอ้ยสิงโตตื่นแล้วฉลามเอ้ย งาว
ง่วงนอนเหรอ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเด็กตาลีกา
สวัสดีครับ วันนี้พี่ปาวานกับน้องฉลามจะมาดูโชว์ช้างแล้วก็มาเลี้ยงอาหารช้างกันนะครับ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
ช้าง มีช้างโผล่ออกมาจากกำแพงด้วย
ใช่ไหม
ถ่ายรูปกับช้างไหม
อีกหนึ่งชั่วโมง ฉลามเข้าไปไม่ได้นะ
ฉลา
แต่ช้างอยู่ตรงนี้นะ
ยืนไกล <laughs> ยืนไกล ยืนไกล ยืนไกลจังไปยืนใกล้ๆ
ช้างเขาฉลาดมากเลยนะครับ น้องๆเห็นไหม เขาใช้งวงจับสายยาง เอาน้ำเข้าไปในปากครับ เพื่อดื่มน้ำนะครับ
โอ้ยช้างกินน้ำ
ให้ตัวดูไปแล้ว
ฉลามไปเก็บยา ไหนมามาเลี้ยงช้างไหมลูกเอาไหม
หนูกลัวเด้อ
เลี้ยงช้างไหมเนี่ย
ช้างอยู่ตั้งไกลลูกเขามาไม่ถึงหรอก
เอาไหม
เขายื่นหญ้าให้เขาไง ไปเขาติดเหล็กไว้ด้วยเห็นไหมเขากั้นเหล็กไว้ช้างยื่นแค่แต่งวงเห็นไหม
ว่าอย่ากินอย่ากินเขาให้ช้างกิน ฉลามอยากกินหญ้าเหรอ เอาไหมเลี้ยงช้างไหม
พี่วานเอาไปเลี้ยงให้แน่ ดู
เอาไปให้พี่เขาเร็วกินหญ้าเร็ว แล้วเดี๋ยวพี่เขาทอนให้แล้วค่อยไปหยอดอันนั้นอันนั้นมันหยอด
มันค้างเห็นไหมบอกแล้วมันค้าง
ป้าอุ้มหนูได้ไหม
เอาเก็บไว้ไปกิ้งตรงนู้นไหมที่มันมีปล่อยวงล้อหมุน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 มันจำได้ไหม อ่างั้น
นะครับ อ้าว ยังไม่ถึงเวลาโชว์นะลูก เห็นขาไหมวานเห็นขาไหมนู่น เอ้ยเหรอ เอ้ยนี่ไงเห็นงวงไหมงวงมาเลยเห็นงวงไหม เอ้ยเห็นไหมเอ้ยเห็นไหม เอ้ย อ๋อเขาเดี๋ยวเขาจะมากินกล้วยตรงนี้ นี่พี่วานนี่พี่เขาให้กล้วยอยู่ตรงนี้นี่ นี่ ครับ อ๋อมากินกล้วยตรงนี้ ช้างมากินกล้วยตรงนี้ อ๋อมากินกล้วยตรงนี้ อันนี้เป็นลูกของสิงโตหรือเปล่า นี่ นี่ลูกสิงโตหรือเปล่าเนี่ย
หัว
เอ้ย ไปเร็วตามไปดู
ตัวตัวนี้จะเอใส่อันแดง
ไปเร็วไปดูตรงนู้นปะ
อันนี้
ตัวนี้คือไนอาร่า
อันนี้
ตัวนี้คือ แบ็คบัค
โหลพ่อ
แบ็คบัค
พ่อครับ
ไหนอะตัวมันอยู่ไหน
ตัวนี้คือพ่อ พ่อ ตัวนี้แบ็คบาร์นะ
แบ็คบัค อย่าวิ่งระวังตกนะ นี่คือประตูทางเข้าเหรอ โอ้ยพี่วานทางเข้าเหมือนเผ่าคนป่าเลยหรือเปล่า นี่มันคือแอฟริกาใช่ไหมทางเข้าเนี่ย
ไปกัน
ต้องต่อคิวนั่งสิงโตต้องต่อคิวด้วย ครับต้องต่อคิวลูกต่อคิวก่อนต่อคิวก่อน หวาน ตัวอะไร ใช่เปล่า ไปเร็ว
สิงโตจะตื่นแล้วเร็วรีบขับรถหนีแล้วพี่วานแล้ว
<laughs> ขับรถ
เร็วขับรถหนีเร็ว สิงโตจะตื่นแล้ว
เฮ้ยขึ้นได้เปล่า ไปขับรถหนีสิงโตเร็ว
เอ้ยหนีสิงโตแล้วขับรถหนีสิงโตกันแล้วเฮ้ยสิงโตจะตื่นแล้วพี่วานรีบเลยรีบเลย
<laughs> สิงโตนอนสบายเลย
สิงโตตื่นแล้วนะ หนีเร็วหนีเร็วตึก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 เว้ยทางวิบากเลยนะ
<laughs> เฮ้ย มองไม่เห็นพี่วานเลยผัวพี่วานไม่พ้นพวกมัน
รีบหนีแล้วรีบหนีแล้วสิงโตจะตื่นแล้ว เอ้ยสิงโตตื่นแล้วฉลามเอ้ยกิโลเหรอรีบหนีแล้วรีบหนีแล้วสิงโตจะตื่นแล้ว เอ้ยสิงโตตื่นแล้วฉลามเอ้ย รถตกหลุมตกหลุม
นอนสบายเลย ดูนกเปล่า ดูนกไหม ไปเปล่า
ไป
ไปสิครับ วิ่งขาปัดเลยอ่ะ
พ่อบอกว่าอะไรพี่วานพ่อบอกว่ารอ
รถยังไม่มานะ เดี๋ยวรอรถมา ฉลามไปไหนแล้วอ่ะ ย่าเอ๋ <laughs> อยู่นี่ไหม อ้าว อุ้ยกระโดดงั้นจะตกอ่ะ นี่นกฟลามิงโก้ไหมเนี่ยขาสีชมพู นกฟลามิงโก้เหรอ อ๋อฉลามวิ่งมาหานกฟลามิงโก้ตัวใหญ่นี่เหรอ
น้ำ
อ๋อ
น้ำ
ฟลามิงโก้ นี่ไง ตัวใหญ่มากๆเลย ใหญ่ไหม ใหญ่ มันสูงไหม
พ่อ
พ่ออยู่ทางนู้น นู่น พ่ออยู่ทางนู้น นกฟลามิงโก้ตัวใหญ่ มันซ่าเหรออ่าอะไรเพื่อน เอาน้ำให้น้องกินบ้างลูก
เย็นเลยนะ
น้ำเย็นเลยนะ
แล้วเขามีถุงอะไรอ่ะ อ่านั่นเขานั่นเขามีของอะไรอะไรอ่ะ คืออะไรครับพ่อ นี่
เย็น
นี่คือของเล่นซูเปอร์ฮีโร่เหรอวะ
กินไหมกินน้ำอีกไหม กินอีกไหม
อันตรายนะเดี๋ยวลิงมาแย่ง
นี่
เย็น
ลิงเยอะมากมากเลย
เล่น
เย็นเย็นเอาให้พ่อ อิ่มแล้วยังอิ่มแล้วให้พ่อ ไปดิ ลงไปดูอีกป่ะ ลิง เอ้ยทำไมมันเร็ว
เรียงรอยทำไม
ลิงอย่าไปเล่นกับลิงฉลาม
มันอันตรายนะลูกลิงกัดนะ ลิงมันไม่เชื่องนะลูกมันเป็นลิงธรรมชาติ
เขาไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับลิงมันอยู่บน
อะไร
มีตัวอะไรอยู่ในนี้
หมี
อ๋อ นี่ไง มันนอนอยู่ตรงนี้เอง
พ่อคะพ่อมันคือหมีอะไรอ่ะ
หมีนอนหันหลังอยู่พี่วานไม่เห็นหน้าเลยลูก
พ่อมันคือหมีขอเหรออ่ะ แม่ตอนนั้นไม่หันหลังอ่ะ
อ๋อ มันนอนหันหลังอยู่ อ๋อ ตัวนี้ไม่หันหลัง อ๋อ นี่ไง อยู่ตรงนี้ แม่หาไม่เจอ อ๋อ มันอยู่ในพุ่มไม้นี่ไง
หัวร้อนไหม
นี่ เนี่ย
พ่อ
ซุกหน้าอยู่ตรงนี้
ฉลามมาแล้ว นี่พี่วานจะลงบันไดแล้วนะ
ลงไปได้ตรงไหน
นี่บันไดอยู่ทางนี้ครับ
อันนี้มีหลายตัวมากเลยแม่เรานอน หมีขอ นอนอยู่เต็มต้นไม้เลย
ไม่หรอกมีอยู่แค่สองตัว
เห็นโปโปไหม
เอาบอกตรง
อ้อยนี่ไงโปโปนอนอยู่
นี่ไงวิ่งอยู่ข้างบนเลย นี่ตัว อยู่นี่
น้องหมูหวาน อ๋อ ชื่อน้องหมูหวานนะ ฮิปโปโปชื่อน้องหมูหวาน ฮิปโปโปเตมัสแคะนะครับ ฉลามเห็นไหมลูก อันนี้มีไหม อ๋อ นี่เห็น นอนอยู่ในน้ำ
อุ้ย เดิน เหมือนหมาอะไรเนี่ยมันจะเดินลงไปอ่ะ
ใช่หรือเปล่าอ่ะพี่วานใช่ของจริงไหมมัน
อืมป้า เราอยากไปดูฮิปโป
โอ้ยตัวนี้เคี้ยวใหญ่เลย เอ๊ะ จ๊ะเอ๋เฮ้ย มันเห็นเขาหันมามองพี่วานกับฉลามหรือเปล่า
สวัสดีเจ้ายิป
สบายเลย นอนนิ่งเลยครับ
ตกไปโดนมันกินงับงับเลย
แล้ว ไข่ ไข่ไหม มีเยอะไหม มีไข่เยอะไหม เอาไม่ได้ เดี๋ยวไดโนเสาร์มันกัดเอาเนี่ยเห็นไหมมันอ้าปากขู่แล้ว มันขู่แล้ว เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ ไอ้ bye bye ให้ไดโน bye bye ไดโนเสาร์เร็ว bye bye
เพนกวิน อ้าวเพนกวิน เพนกวินเลยเพนกวินว่ายน้ำเล่นกันอยู่ลูก
เราไปดูซิมันมีกวางภูเขาไหมกวางภูเขาหรือแพะภูเขา แพะภูเขาหรือเปล่า นี่ไงมีด้วย นี่ไงแพะภูเขาเห็นไหมหลามหลามเห็นไหมนี่เห็นแพะภูเขาไหมห้ามปีนนะตกลงไปนะคันไหนตกลงไปนะพ่อกับแม่ช่วยไม่ได้นะพ่อกับแม่กลับบ้านเลย
เขาวิ่งเขาหกสิบเลยนะ
กลัวไหมเนี่ยเห็นไหม
เออตัวแอบ
ไหน
อยู่ในต้นไม้แล้ว
แล้วจะหาเจอไหมเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
เราดูเราดูตรงนี้ไหมตรงนี้เยอะ
แม่แม่
โอ้ยตรงนั้นเยอะไหนตรงนู้นเยอะมีหลายตัวไปดูดิพ่อบอกว่าตรงนู้นมีหลายตัวไปดูดิ เอาเหรอ
เอ๊ะ
ไหนดูดิไหนดูป้ายดิมันคืออะไรพี่วันอ่านให้แม่ฟังดิ แกะบาบารี่ใช่ไหม
เอ๊ะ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 
คือตัวอะไร แกะ
แต่บาบาลี
แกะบาบารี่นะไม่ใช่แพะภูเขานะ
อันนี้คือเต๋อ กำลังยัง
กำกำกำ กำกำกำคืออะไร พี่วานครับพี่วานดีใจไหมวันนี้เรามาเที่ยวเราแม่พ่อ
ไป
พ่อกับแม่พาพี่วานมาหาเพื่อนเต็มเลยมาหาเพื่อนที่เป็นลิงใช่ไหม
ใช่ผมไม่ใช่เรียน
<laughs> หนูแค่
นี่
หนูแค่ซนเหมือนลิงใช่ไหม เฮ้ยทำแบบนั้นเลยเหรอลิงทำแบบนั้นเหรอเจ๊กเจ๊กเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเลยเนี่ยเหมือนเลย เหมือนเลยเนี่ยเหมือนของจริงพี่วานลองต้องทำเสียงเจ๊กเจ๊กเลย เหมือนเลยเห็นแกะบาบารี่ไหม มีหลายตัวเป็นแบบครอบครัวเลยเนี่ย โอ้ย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 เขาตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมอะลูก วานเขาหนีอะไรอะ
เราก็ไม่รู้
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย กลัวอะไรกันนะลูกดูดิ
ตกใจนะ
ทำไมอะกลัวอะไรกันลูก
ตกใจอะ
ตกใจ เขาก็ตกใจเนี่ยเขาวิ่งกันใหญ่เลยเนี่ยไปแก้วแล้ววิ่งเร็วมากเลยนะเนี่ย วิ่งไปแอบใต้สะพานแล้วครับ
ไปแอบได้ค่ะ
ใช่ วิ่งมาอีกแล้วเขาตกใจเนี่ยเขาวิ่งมาอีกแล้วลูกเนี่ยทำไมเขาถึงวิ่งแบบนั้นนะ อ๋อเขาตกใจอะไรหรือเปล่านะ โอ้ เขากลัวนะลูกเขาแอบวิ่งแอบใต้สะพานมาเนี่ย
เวลาเห็นเออ
พี่วานเห็นจระเข้ของปลอมเปล่า นั่นน่ะ
ตัวจริงมันนอนหลับอยู่
นี่คือจระเข้น้ำจืด นี่เขายังไม่หยุดวิ่งเลยนะเนี่ยเฮ้ยเขาตกใจอ่ะเขาวิ่งกันใหญ่เลยนะเนี่ยลูก อ๋อวิ่งกันหนีอะไรกันลูก กลัวไหมพี่วานกลัวไหม กลัวสมเสร็จวิ่งไหม
นั่นห้ามปีนอีกแล้วพ่อนั่นห้ามปีนอีกแล้วเดี๋ยวเขาโดนอีกแล้ว
ครับห้ามปีน
พ่อ พ่อ
ไปดูสัตว์ไหมสัตว์อยู่ไหน ไป ดูเต่า
ขอไข่ไว้นะแม่
ครับ
แม่
ครับ เต่าหลังตุงนี่อุ้ยอุ้ยเหยียบเหยียบดูเต่าหลังตุงนี่
แม่ดูนะเขาว่าผมไม่เดาแล้ว
อ๋อไปข้างบนนู้น
จังแม่ไทย
ครับผม เวียนหัวไหม <laughs>
เล่น
อ่าเล่นเล่น
หลาหลาหลาเอาลงเลยนี่นี่
หัวโป๊กเลย พี่วานหัวโป๊กเลย
พ่อเราเดินไป
ฉลามขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นไม่ได้อ่ะ ได้ไหม
บ้าง
อ่ะขึ้น ขึ้นทางไหนดี โอเคขึ้นทางนี้ได้นะ พี่วานจะโหนไปไหวเหรอครับ
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา